สวัสดีครับ เจอกันนะครับ เหมือนเดิม ก็ยังอยู่ในซีรีส์ของหวานอยู่ อันนี้หรือเปล่า เนี่ยเพิ่งมาใหม่เนี่ย แต่ก็มาหลายวันแล้วครับ เพิ่งเห็นเนี่ย อึ๊บ นะครับ พุดดิ้งลำไยไข่มุก โอ้โห เพิ่งเห็นเป็นพุดดิ้ง อืม ก็สีสันสดใสครับ น่ากิน เดี๋ยวเราลองเลยดีกว่านะครับ จัดไป นี่นะครับผมมาแล้วนะครับ พุดดิ้งลำไยไข่มุกนะครับ เมนูนี้ก็มาหลายวันแล้วนะครับ ผมเพิ่งมีโอกาสได้ลองนะครับ เดี๋ยวเราจัดเลยดีกว่านะ โอ้โห ค่อยๆ ค่อยๆเปิดนะครับ ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวหกเดี๋ยวหกนะ โอ้ยน้องยังบอบบางอยู่นะครับ หกได้ง่ายๆเลย นี่ครับผมแกะมาแล้วนะครับ ก็จะมาดูนะครับ เป็นพุดดิ้งลำไยนะครับผม เอ้น้ำน้ำนี่มันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน เหมือน กะทิกะทิ หรือจะเป็นน้ำกะทิ อ่า น่าจะใช่นะครับผม โอ้โห ดูเม็ดพุดดิ้งลำไยครับผม ดูดิ อ่า ดีเลยนะครับ ขอลองหน่อยนะครับ โอ้เหมือนเหมือนไข่มุกจริงอะไป พุดดิ้งลำไยไข่มุก อืม โอ้ละลาย นะครับ รสชาติไม่หวานมากนะครับ นี่แช่เย็นมาด้วย อร่อยครับ ก็อร่อยแบบกลางๆนะครับ เพราะว่ารสชาติไม่ได้จัดนะ แบบน้ำกะทิเขาอะ หอมอะไรบางอย่าง กะทิหรือนมไม่แน่ใจ อืม อืม อร่อยครับ ก็จะเป็นกันแหละครับ ไม่กะทิกับนมครับ แต่ว่ารสชาติจะบางๆนะครับ แต่ว่าสดและสดชื่น อืม ครีมครีมนมนมมากกว่านะครับ โอ้โหเอ้ย มีเนื้อลำไยด้วยนะครับผม อืม อืม เนื้อลำไยกรอบๆนะครับ พุดดิ้งนุ่มเด้งแต่กัดปุ๊บละลายเลยนะครับ เห็นไหม นี่เนื้อลำไยนะครับผม ตัดกับไข่มุกพุดดิ้ง อืม อืม คนที่ไม่ค่อยชอบรสชาติหวานนะครับ อันนี้ก็จะไม่ค่อยหวานนะครับ อ่า แบบกลางๆแล้วกันนะครับ ไม่ได้หวานมากขนาดนั้นนะครับ ก็ไม่ค่อยหวานนะครับ ออกครีมๆมันๆมากกว่านะครับโอ้แต่ว่า ไข่มุกเขาเนี่ยเยอะนะครับ เต็มถ้วยเลยนะครับเนี่ย อืม อืม น้ำ ครีมนมนี่ดีนะครับ ผมว่ามันครีมนมนะครับ เอาละ อะไรก็ช่างครับ กินได้หมดนะฮะ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ ก็กินดีครับ กินเล่นสบายๆ ผมนึกว่าจะหวานนะ เห็นมันเป็นลำไยไง ตอนแรกผมว่า เอ๊ะ หวานหรือเปล่า ไปสี่ลูก ไปแล้วไม่ได้เคี้ยว ใช้ลิ้นดันละลายครับผม ดีไปกินง่ายครับกินง่าย หัวคลายร้อนได้ดี อ่า ของดีมักหมดไวนะครับก็เป็นเมนูที่เข้ามาได้สักพักแล้วนะครับท่านใดยังไม่ได้ลองสามารถไปลองกันได้นะครับผมพุดดิ้งลำไยไข่มุกแน่นๆ ร้อนหมด อืม อ่า